สภาพอากาศก็จะแตกต่างกันไป เนี่ยลมหนาว สปา อบไอน้ำ คือบ่คืออบไอน้ำบ่ อบไอน้ำของแท้ได้เนี่ย หนาวค่ะหนาวติดลม วิวบรรยากาศทะเลหิมะ ลมหนาวพัดวอยๆนี่ของแท้ <laughs> ลมหนาวพัดวอยๆนี่แหละของแท้
สวัสดีค่ะ บรรยากาศมื้อแดดออก <laughs> ถ้ามื้อใดเห็นแดดออกก็คือ มื้อนั้นล่ะ ได้ออกมาโผล่หน้ากล้อง <laughs> ออกมารับวิตามิน A B C D แล้วโดนมีแดดออกเนาะ เมื่อใดแดดคักๆกะ ฟ้าว ฟ้าวตักตวง <laughs> ฟ้าวตักตวง บรรยากาศโดยรอบวันที่มีแดดออก ทะเลเขาเอิ้นหยังล่ะ ทะเลหิมะ <laughs> แม่นบ่ทะเลหิมะ เสียงสายลม เนี่ยเขาเอิ้นลมหนาวของแท้ <laughs> ลมหนาวของแท้ บ่มีหม้องไปหม้องมาดอกพี่น้องแถวเนี่ย มีอยู่แค่นี้ล่ะ ไปไสก็คือกันหมดขาวจูนพูน 360 องศา มีแต่สีขาว ขาวอย่างเดียว เป็นเขาเอิ้นหยังนะ เป็นโลกอีกใบที่ว่าอยู่ในความมืดก็ว่าได้ เพราะว่ามันบ่ค่อยมีแสงสว่างเนาะ มันบ่ค่อยมีแสงแดดก็คืออยู่กับความมืด ตื่นเช้ามาก็มืด บ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่มืดล่ะ <laughs> อาศัยดวงตะเวน ถ้าแม่นบ้านเราก็ เบิ่งนาฬิกาก็เบิ่งตะเวนเอาตะเวนคล้อยตะเวน จะแลงจะงายก็คือเบิ่งตะเวนเนาะเป็นนาฬิกาแทนได้แต่ว่าอยู่นี่อาศัยตะเวนบ่ได้เพราะว่าโดนๆสิเห็นตะเวนออกมาสิเห็นตะเวนโผล่มา ก็จะเป็น จั่งใดล่ะ ทุกคนก็ต้องอาศัยนาฬิกา นาฬิกาคือตัวกำหนด ต้องอาศัยนาฬิกา <laughs> บ่เห็นหุ่ง <laughs> บ่เห็นหุ่งบ่เห็นหยังเลยตาก็มึนบ่ขึ้น ตาเฮาเล่นโทรศัพท์คักๆเนี่ยแล้วมาเจอแสงแดดแบบนี้พี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดอีหลี แต่ถ้าให้ใส่แว่นตาบัดเนี่ย มันจะเป็นแบบจังได๋ล่ะเป็นแบบปวดหัวปวดขมับ เป็นแบบ บอกบ่ถูกอ่ะ ใส่แว่นจะใส่แว่นแว่นกันแดดหรือว่าแว่นสายตามันก็จะคล้ายๆกันคือมันเป็น จังได๋ล่ะพ้นท้องอ่ะเฮ็ดให้เฮาคือจังเฮาสิอยากฮากอ่ะ <laughs> ใส่แว่นบ่ได้ แต่ใส่นั่งอยู่หน้าคอมหรือว่าอยู่หน้าโทรศัพท์อีหยังเสียใส่ได้อยู่นะคันใส่แล้วให้มาย่างเสียมันเห็นจังได๋ล่ะ เห็นพื้นแบบลึกๆๆๆๆลงไปอ่ะ ก็เลยบ่ใส่ซะดีกว่า นี่แหละบ่มีหยัง <laughs> จักสิให้ลงคลิปอีหยังมีแต่สีขาว <laughs> บรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศเขาเอิ้นอีหยังนะ บรรยากาศเสียงลมหนาวเนาะเนี่ยลมหนาวของแท้ ลมพัดมากอะไอความหนาวเนี่ยแหละของแท้เลยนะเนี่ย <laughs> ลมหนาวของแท้ เอาบรรยากาศมื้อแดดออกมาให้เบิ่งมาให้ชมนะจ๊ะเนาะคิดฮอดเวลาบ้านเฮาฮ้อนๆฮ้อนคักๆนี่โอ้ย พออยากใส่กระสอบอยากใส่รถพ่วงพุ่นละ <laughs> เอาไปถิ่มไว้แถวบ้าน <laughs> หนาวพี่น้องหนาวอากาศก็ยังติดลบแล้วจ้ะเนาะอากาศยังติดลบหิมะก็ยังแบบ โปรยปลายมาเรื่อยๆมันก็เลยเฮ็ดให้ ระยะเวลาของหน้าหนาว ยืดยาวไปอีกปกติถ้าประมาณเดือนเนี่ยเดือนมีนามันจะ ครึ่งเดือนแล้วเนาะมีนาจะครึ่งเดือนแล้ว ถ้าบ่มีหิมะตกหรือว่าอุณหภูมิบ่ติดลบมันก็จะเป็นแบบเข้าหน้าเนาะเข้าหน้าร้อนไว มันจะเฮ็ดให้ สภาพอากาศก็จะแตกต่างกันไปเนี่ยลมหนาวสปา <laughs> อบไอน้ำ คือบ่คืออบไอน้ำบ่ <laughs> อบไอน้ำของแท้เด้อเนี่ย หนาวค่ะหนาวติดลบเอาโทรศัพท์ข่อยเปียกซ้ำ เอาบรรยากาศ มื้อแดดออกนะจ๊ะเนาะมาให้เบิ่งมาให้ชมเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหม่องอยู่หม่องเซา <laughs> สิเป็นแต่อยู่หรือบ่เป็นแต่อยู่ก็ต้องอยู่ <laughs> อยู่มาหลายปีแล้วก็อยู่ต่อไป เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องติ๋วตาตามคือว่านั่นล่ะ เขาเจ้าก็ยังอยู่ได้เฮาก็ต้องอยู่ได้คือกันเนาะ ฮู้ว่ามันหนาวฮู้ว่ามันอันนี้ไปอยู่เฮ็ดหยังอีหยังเสียใส่คำนี้บ่ได้ ในเมื่อเฮาเลือกที่จะมาอยู่แล้วเฮาก็ต้องปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อม เอาบรรยากาศมื้อแดดออกมาฝากบ่มีหยังมาเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งหนทาง <laughs> พามาเบิ่งหนทาง มาดูหนทางกันเป็นยังไง ใส่ละหม่องปรับอะ เอามาฝากพี่ทางบ้านเฮานี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นถนนเนาะจ้ะเนาะ ถนนส่วนบุคคลก็ว่าได้ ถนนส่วนบุคคลนั่นแหละ ก็คือเฮาต้องทำการกวาดหิมะเอง ระดับก็จะอยู่ประมาณนี้ ถ้าเฮาบ่กวาดก็คือมันบ่สามารถจะสัญจรไปมาได้เลย เพราะว่าถนนเส้นนี้เฮาต้องใช้แบบ เขาเอิ้นหยังล่ะ ขนไม้ขนหยังออกจากป่าก็คือใช้ถนนเส้นนี้ พวกรถแทรกตอกแทรกเตอร์ รถไปขนไม้ขนหยังก็คือใช้ถนนเส้นนี้ มันก็เลยต้องมีการกวาดอยู่ตลอดเวลา ทะเลหิมะ <laughs> บ่แม่นทะเลทรายนะ ทะเลหิมะ ช่วงหน้าหนาวถึงจะหิมะตกหรือว่าอีหยังเนี่ย พวกตัดไม้ตัดหยัง เขาเจ้าก็ยังตัดคือเก่านะจ๊ะนะ ตัดไม้อยู่นี่ก็จะตัดแบบถูกกฎหมาย บ่แม่นแบบลักลอบตัดคือบ้านเฮาเด้อ <laughs> ตัดไม้ตัดแล้วก็ต้องมีการปลูกทดแทนพร้อม บ่มีหยัง มีแต่สีขาว มองไปทางไหนก็ขาว ขาวไปหมด เก็บคลิปบรรยากาศหนาวๆ เอามาฝากพี่น้องทางเมืองฮ้อนเนาะ ทางบ้านเฮามันฮ้อนกะ นี่ล่ะความบ่พอดี หม่องหนาวกะหนาว บ่เผื่อบ่แผ่ไผ หม่องฮ้อนกะฮ้อนตับแตก <laughs> บ่มีอีหยังพอดีจักอย่าง เอามาเว้าสู่กันฟัง สู่พี่น้องบ้านเฮานี่ล่ะฟัง <laughs> ผู้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเบื่อแล้วล่ะ <laughs> เอาให้ทางพี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมได้นำกันเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใด เมืองที่เต็มไปด้วยความหนาว เต็มไปด้วยหิมะ อยู่แบบใด กินจั่งใด อิหยังประมาณนี้ เอามาฝากพี่น้อง วิวบรรยากาศทะเลหิมะ ลมหนาวพัดวอยๆ นี่ของแท้ <laughs> ลมหนาวพัดวอยๆ นี่ล่ะของแท้ บ่มีแนวให้เบิ่งดอกพี่น้อง ช่วงหน้าหนาว มีแต่หิมะ มีแต่ความขาว เต็มไปด้วยความขาว สีขาวล้วนๆ บ่มีหยังเจือปน แดดออก แดดกะอยู่บ่โดน เต็มที่กะชั่วโมง ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หลายเติบนี่คือ 2 ชั่วโมง เอาละ สำหรับคลิปนี้ เอามาฝาก เอามาฝากส่ำนี้ละ เอาความหนาวมาฝากนะจ๊ะเนาะ มื้อใดฮ้อนๆ คักๆ กะแวะมาเปิดเบิ่ง <laughs> เอาความหนาวมาฝากพี่น้องเมืองฮ้อน สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ